คิดว่าใครได้แล้วว่ามันได้
แต่ว่าได้เพราะว่ามันตัวสูงแต่เราเชื่อต้องเชื่อในมั่นใจทีมเราบอกแล้ว
ไม่ fit and firm เลย โดน stun ก่อน
ไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดน
เหรอ
เออเพื่อราชาคาดการณ์
เมื่อกี้มันหยุดกับที่นั่นคืออะไร stun เว้ย
ไม่ตัวของเรายังอัพไม่เยอะไงมันเลยแบบแค่อยู่นิ่งๆโอ้นึกว่าจะสองจังหวะ
แล้วนึ กว่าจะแบบอ่ะฟึบฟึบอ่ะสองจังหวะ
เราก็เราเออเออเราก็เลยรอตบสองจังหวะ
ส่ง
ไปลง คือถ้าตัวอู่ชุดไม่ลงอ่ะเตรียมตัว rebound ได้เลย เดี๋ยวตบจังหวะแรก
จังแหละแรกเหรอ
โอ้ก็เรา
<laughs>
ตบมันกระโดดปุ๊บเราก็ตบเลยไง
เออเมื่อกี้ก็แล้วก็เตรียม
ก็ตกใจ
<laughs>
โอ้ล้มเลย เฮ้ยราชาคาดการณ์ โอ้ขาเพื่อนเราหักไปแล้ว
อืม
เพื่อน
บ้านแกก็มีฟิตเนสไม่ยอมเข้าฟิตเนส
นี่แน่
แล้วรอดังได้
โอ้โหไม่ทันเลย สวยตรงเพื่อน สวยมาก bro bro ไม่ล่ะ
ส่งมา
ลงไหม
เออเอ้ยดัง
นี่แน่
เออ นี่แหน่นี่แหน่
คุณแบลเหรอ
เอ้ยโอ้โหเตรียมบล็อกในวันเสาร์อะไรเงี้ย
เฮ้ยเกือบละ
ตัวเรามันบล็อกไม่ค่อยโดนอ่ะ ชึบ
อะไรกัน
ง่ายๆงี้เลย
อ๋อเฮ้ยราชาคาดการณ์ไม่
ยืนตำแหน่ง
ไม่ เพื่อนไม่บังวะ
ยืนตำแหน่ง ไอเราดังอะ
เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ย ลืมประกบเฮ้ย รีบาว
เออถ้าไม่ลงหน้า
เมื่อกี้จะส่งให้ไอแต่ส่งให้เพื่อนก็แบบว่าถูกจังหวะพอดีเลย
เออเดี๋ยวเธอดีเธอดี
<laughs>
เออเร็วไป โอชิเนะเลยโอ้
โอชินี่
โหอยู่ปลายเส้นขนาดนี้ ต้องส่งแล้ว ไม่ลง ไม่ลงพื้น
ไม่รู้เลย
จะได้ติดละ ได้อาบา
แล้วติดอ่ะ
อย่างอีกห้าอีกห้า
เอ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้เราบล็อกได้แล้วแต่ว่าตัวปิวเลยเมื่อกี้
โอ้เลย โอ้เลยชิโบะเลย
ไอส่งกลับนะอย่าส่งกลับมาให้เรา
เอ้ย อะไรวะเพื่อนได้ติดละ
นั่นติดอ่ะ
เออ อะไรของเพื่อนมันเนี่ย โอ้โหมาเฟดเอาไว้สองครั้งเลย
ส่งให้เพื่อนให้เพื่อน3แต้มไปนะ
ทำไมวะ
เออหวาดเสียวนิดหน่อย
ใช่ใช่เห็นกระโดดมาพร้อมกันอย่างนี้รู้สึกเสียวเลย โอ้เพื่อน โอ้ยสวย
ได้โว้ย
แต่ไม่คนเก็บบอลวะ
นี่ไง2รอบติดโว้ย เราดังแล้วเราดังแล้วเราดังแล้ว สวย
สวยมาก
โอ้เมื่อกี้
หมาเขนเฮโซเลย
บล็อกได้ไงก็ไม่รู้2รอบ
โอ้นี่ไงอะนี่อ่ะ
อุ้ยได้แล้วเว้ยโอ้
ส่งสวยเพื่อน ไม่ลงไม่ลง โอ้โหเอ้าสั่งเพื่อนวะ โอ้โหตัวบิน
โอ้เมื่อกี้เราบล็อกได้นะเว้ยแต่ตัวปิวเมื่อกี้เรามีติละ ส่งกลับนะ
ได้ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเอาส่งผิด เพื่อน
ส่งกลับ
เอา ได้ดาเมด้า
<laughs>
เฮ้ย โอ้โหลงๆอย่างนี้ไม่ลงวะ โอ้โหไม่ลงนี่ ไม่ดีละโอ้ราชาคาดการณ์
เอ้ยอันติเราเอาไว้พลิกเกมดีกว่า
อ่า
เอามาดิมาดิมาดิเราดังแล้วเราดังแล้ว นี่ไงโหเมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้เราไม่ได้ชูมือค้างอ่ะแบบบอลมาปุ๊บรีบรับเลยเมื่อกี้
เออ รถเสมอแน่เลย
เออ แล้วว่ามันจะเล่น3แต้มแน่เลยมาเกีย
ใช่
เอ้ยอติเรานี่แหละอติจังหวะนี้แหละ ไอโซกานะ ไอ้โง่เอ้ย
ไอ้เก้ไอ้เก้
ส่งมาก็เสมอเลยไอ้โง่เอ้ย